คนให้เข้ากันก่อนเนาะพ่อแม่น้องเนาะ อ่าสุดท้ายนะครับผักอีตูเนาะพ่อพี่น้อง อ่าสุดท้ายนะครับอันนี้เนาะเติมน้ำเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
พ่อบ้านหุ่นหมี
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพอกับพ่อบ้านหุ่นหมี อีกคลิปนะครับเนาะมื้อนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาหมก หม้อปลาซิวเข่าหรือปลาซิวอ้าวแซ่บๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะเป็นตกปลาซิวเข่านะครับตัวงามบ่ครับพ่อแม่พี่น้องปลาซิวเข่านี่เขาบ่เอาขี้ออกนะครับเนาะบ่คั่วเกล็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะมันตัวน้อยอยู่แล้วนะครับเนาะ อันนี้พ่อบ้านหุ่นหมีไปซื้อมาจากตลาดทุ่งนาทองมื้อเช้านะครับเนาะ วันนี้เขามาเบิ่งในส่วนของเครื่องปรุงเนาะพ่อพี่น้องเครื่องแกงนะครับว่ามีอย่างแน่เนาะแล้วก็ส่วนผสมมีอย่างแน่นะครับเริ่มจากเนาะครับเนาะ ผักชีลาว นะครับ พริกสดนะครับกระเทียม หัวหอมแดงนะครับพริกแห้ง ตะไคร้นะครับผักอีตู นี่ครับหอมๆครับผักกระแยงครับพ่อแม่พี่น้องนะครับในส่วนของเครื่องปรุงเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็จะมีเกลือนะครับ ปลาแดกเนาะผงนัวหรือผงชูรสนะครับน้ำปลานะครับพ่อพี่น้องนี่คือส่วนผสมทั้งเบิดเนาะอ่ะอย่างไรก็เขามาเริ่มตำในส่วนของพริกแห้งกับหัวหอมแดงกับกระเทียมใส่กันก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะเริ่มเลยนะครับเนาะ ใส่พริกลงไปเลยนะครับในการตำนี่ใส่พริกแห้งเด้อพ่อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคนมักพริกสดก็ใส่พริกสดก็ได้นะครับแต่มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีใส่เป็นพริกแห้งนะครับเนาะ พริกแห้งแหลกแล้วนะครับ เอาหัวหอมแดงกับกระเทียม ตำใส่กันเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิใส่หัวหอมแดงก็ได้หรือบ่ใส่ก็ได้แล้วแต่คนมักเด้อแต่พ่อบ้านหุ่นหมีมักกินนะครับเนาะ ใส่ลงไปเลยนะครับ อ้าวหัวใหญ่ปวดบาดนี่ ฟงใส่เนื้อตาซะเนาะพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีสิบ่ตำแหลกเนาะครับเนาะ ตำเพราะให้มันมุนๆหอมๆเข้ากันเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่ะซ้ำนี่กับพ่อเนาะครับเนาะ อ่ะวันนี้เริ่มปรุงเนาะครับ ถ้วยหน่อยนึงเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้เนาะปะเจาะนะครับ กับหม้อน้อยเนาะพ่อพี่น้อง ปลาซิวลงไปแล้วนะครับเขาก็เอา พริกกับหอหอมแดงตำ กับอันกระเทียมตำ ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วบัดนี้นะครับปรุงนะครับ น้ำปลาแดกนะครับเนาะ เครื่องตะพีเด้อเพราะว่าปลาซิวเขาบ่ได้เฮ็ดหลายนะครับเนาะ เกลือนะครับครึ่งช้อน ผงชูรสนะครับครึ่งช้อน น้ำปลานะครับเนาะ ครึ่งทัพพีนะครับ คนให้เข้ากันก่อนเนาะพ่อแม่น้องเนาะ ไหนครับ ปรุงแล้วสีมันจะกินแต่แซ่บเนาะพ่อพี่น้องหอมน้ำปลาแดกครับ นะปลาดีเขาผักใส่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ผักชีหอมเฮ้ยโทษครับ ผักชีลาวครับพ่อพี่น้องด้วยเนาะพ่อบ้านตรงนี้ก็ได้ ตะไคร้นะครับ ผักกระแยงนะครับ เนี่ยพริกลูกโดดครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวคนให้เข้ากันก็เนาะเราค่อยใส่ใส่ผักอีตูนะครับนะ อ่าสุดท้ายนะครับผักอีตูเนาะพ่อพี่น้อง นะสุดท้ายนะครับอันนี้เนาะเติมน้ำเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ไม่ต้องเติมหลายเด้อถ้าเติมหลายที่กลายเป็นออมนะครับ พอเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ไปข้าง ไปกันเลยนะครับพ่อพี่น้อง อ่ะเปิดไฟนะครับพ่อพี่น้อง เปิดไฟ อ่อนๆนะครับเนาะเดี๋ยวมันจะใหม่หมอนะครับ ปิดฝาไว้นะครับนะครับพ่อพี่น้องเนาะ โอ้หมอฝาฝาหมอเนี่ยก็หมอไปที่พ่อพี่น้อง เอาแล้วนะครับพ่อพี่น้อง เรียกหน้าตาเนาะโอ้นี่แหละครับ หมกหม้อปลาซิวเนาะพ่อพี่น้องเนาะ สีมือก่อนนะครับเนาะ แซ่บครับ ปิดไฟนะครับ ไปเทประถากันเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เรื่องในประถากันเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โอ้ยหอม ผักกระแยงหอมผักอีตูพ่อพี่น้อง เป็นตัวปลาซิวเนาะสวยๆอยู่ครับ ก็สิคล้ายๆกับหมกหม้อใส่ ตัวที่ครับคล้ายๆกับหมกใส่ใบตองเนาะพ่อพี่น้องเนาะแต่นี่เขาเป็นหมกหม้อเด้อเรียบร้อยครับ พ่อพี่น้อง นี่แหละครับ หมกหม้อปลาซิวอ้าวหรือปลาซิวเข่าเนาะพ่อพี่น้องสูตรสไตล์พ่อบ้านพ่อมีนะครับเด้อ จังใดก็ลองไปเฮ็ด เบิ่งนะพ่อพี่น้องเนาะนะครับตามสูตรที่พ่อบ้านหุ่นหมีพาเฮ็ดนะครับเนาะจังใดคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจพ่อบ้านหุ่นหมีช่อง YouTube พ่อบ้านหุ่นหมีน้ำนี่นะครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับพ่อพี่น้องขอบคุณครับ